ค่ะ ก็คือมันเป็นสีแบบนี้เลยนะคือ
ค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาทำเมนู อันอันหนึ่ง
ไข่ เออเค้กกล้วยหอมค่ะ
เค้กกล้วยหอมเหมือนเมื่อวานนะคะ
ค่ะ คนละลายเลยนะคะ
โอ้ เหลียว
ค่ะ คนให้ละลายเลย
เหลียวเลยเหลียว <laughs> เหมือนขี้เลย ใส่หมดไปเลยนะ
ใช่ค่ะ
หนูคนเก่งมากมาก อุ้ยเป็นสีแบบนี้เลยอ่ะ
ค่ะ ผสมเข้าไป สูงไม่สูงสูง
มันเหมือนหนักอ่ะ แล้วก็คนกับอนุเสร็จแล้วนะคะหนูก็มาคนอันนี้ต่อ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอ กี่ถ้วยคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อีกช้อนหนึ่ง
ใส่อีกนิดนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูทำอะไรอะคะ
ทำเค้กกล้วยหอมค่ะ
อันนี้หนูทำเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ไหนดูหน่อยสิ โอ้โหสวยจังเลย